เคครับสวัสดีด้วยนะครับ มาพบกับเกมเมอร์พีนะครับ ตั้งชื่อมั่ว
เอิม
วันนี้มาแจกเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟ เซิร์ฟมาครับ
เราไม่ค่อยเล่นกับคุณ
อะไรนะ
ไม่ค่อยเล่นกับพี่
อ้าวเหรอ
เซิร์ฟมาครับนะครับ แบ็คคือเซิร์ฟแบ็คโดโนกลางป่า
ได้เดี๋ยวเข้า
ตั้งชื่อมั่ว
อันนี้อัดดูปะ
อัดอยู่เด็ก
เต้สวัสดีค่ะ
ดี นี่ครับเราทำเป็นคลิปแรกครับแต่ศูนย์ไลค์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คลิปแรกมาก็แจกเซิร์ฟแล้วลิงก์เซิร์ฟ ไม่รู้ครับแจกไฟไหม
ของที่ดีมาก หรือขี้เกียจสร้างของก่อน
นี่ครับผมเล่นค้างไว้ นี่ครับมีพีระมิดทรายด้วยครับแต่ต้องเดินไกลหน่อย นู่นครับบ้านครับบ้านแบบ นี่ครับ นั่นแหละเซิร์ฟแบ็คโดนัลกลางป่า ที่มาของมันคือผมสร้างแบ็คโดนัลไปครับ
หรือไม่ใช่เกมวะ
ก็แบ็คโดนัลกลางป่า เป็นแบ็คโดนัลขนาดจิ๋วไว้เล่นกับเพื่อนได้เลยครับ แต่ขอโทษเลยนะคลิป ให้คลิปมันตัดไปขออภัยด้วยก็คือจบ
ฉันนี่
นี่ครับมีคนเข้ามาด้วยครับคือเพื่อนผมเอง นี่ครับมันจะมีของให้ครับผมใส่ของให้ แจกอันนี้แหละ นี่แบ็คโดนัลกลางป่านะครับโอเค เป็นอย่างนี้ของก็อยู่ในหีบ นี่ครับคือบ้าน อีกบ้านหนึ่งจะมีฟาร์มนะครับฟาร์ม มันก็จะมีของให้บล็อก diamond แต่อันนี้ใช้ไปแล้วนะ
อยู่ไหน
ก็ยังเป็นเหมือนเดิมโอเค ครับนู่นครับเพื่อนผม อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆสบายๆครับ บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวนะ
อะไรเนี่ยไม่ไป